ไม่ถึง 30 วินาที เราก็รู้ได้ว่าอาหารในซองนี้มีน้ำตาลไขมันโซเดียม หรือพลังงานเท่าไหร่ เพราะข้อมูลนี้มีอยู่ในฉลาก GDA บนบรรจุภัณฑ์ของอาหารพร้อมทานแบบนี้ครับ ฉลาก GDA หรือเรียกง่ายๆว่าฉลากหวานมันเค็ม เป็นฉลากที่แสดงค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม ใน 1 หน่วยบรรจุภัณฑ์ โดยจะอยู่ด้านหน้าให้เห็นชัดเจนเลยครับ บนฉลากนี้จะมีเนื้อหาอยู่ 4 ส่วนที่เราควรเข้าใจครับ ส่วนที่ 1 บอกคุณค่าทางโภชนาการต่อ 1 หน่วยบรรจุภัณฑ์ เช่น ต่อซอง หรือต่อขวดเป็นต้น ส่วนที่ 2 บอกให้รู้ว่าเราควรแบ่งกินกี่ครั้ง เพื่อความเหมาะสม อย่างซองนี้บอกว่าควรแบ่งกิน 2 ครั้งครับ ส่วนที่ 3 บอกให้รู้ว่าเมื่อกินซองนี้หมดทั้งซองจะได้รับพลังงาน น้ำตาลไขมัน และโซเดียมปริมาณเท่าไหร่ อย่างมันฝรั่งทอดซองนี้ถ้ากินหมดก็จะได้พลังงาน 260 แคลอรี่ ไขมัน 10 กรัม โซเดียม 480 มิลลิกรัม ส่วนที่ 4 บอกถึงปริมาณของค่าพลังงาน น้ำตาล ไขมัน และโซเดียม โดยคิดเป็นร้อยละของค่าปริมาณสูงสุดที่กินได้ต่อวัน อย่างมันฝรั่งทอดซองนี้ ถ้ากินหมดจะได้รับพลังงานคิดเป็น 13% ของพลังงานสูงสุดต่อวัน ไขมันคิดเป็น 15% ของปริมาณสูงสุดที่กินได้ต่อวัน โซเดียมคิดเป็น 24% ของปริมาณสูงสุดที่กินได้ต่อวัน
ใน 1 วันไม่ควรกินน้ำตาลเกิน 6 ช้อนชาหรือ 24 กรัม โซเดียมไม่ควรเกิน 1 ช้อนชาหรือ 2,000 มิลลิกรัม ไขมันไม่ควรเกิน 6 ช้อนชาหรือ 30 กรัม ส่วนพลังงาน ผู้หญิงเด็กและผู้สูงอายุควรได้รับวันละ 1,600 กิโลแคลอรี่ วัยรุ่นและวัยทำงาน 2,000 กิโลแคลอรี่ ส่วนผู้ที่ใช้พลังงานมากๆอย่างนักกีฬาและเกษตรกรควรได้รับวันละ 2,400 กิโลแคลอรี่
รู้อย่างนี้แล้วก็ไม่ควรบริโภคเกินปริมาณที่ควรนะครับ เพื่อสุขภาพที่ดีของท่านเอง เป็นห่วงนะครับ
แล้วเจอกันใหม่